สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตรแต้มรวม สองตัวล่างให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ห้าหกโชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ ที่แรกของงวดนี้นะครับสิบหกเมษายนเป็นสูตร แต้มล่าง นะครับสองตัวล่างค้นหาจากสูตรแต้มนั่นเองนะครับ งวดที่แล้วก็เข้านะครับแต้มล่าง แต้มล่างหนึ่งเมษายนล่างออกไปที่สามหกนะครับ ที่แรกพิจารณาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสูตร สามบวกหกได้เก้าแต้มเก้ามาเจ็ดสูตรนะครับมาเจ็ดสูตร เราก็เลือกไปก็มีแต้มเก้าเนาะ แต่ เราก็ไปชนเด่นแล้วมันมาเด่นมาหนึ่งสูตรนะครับแต้มก็เข้าอยู่นะครับสามหก สูตรที่เข้าคือสูตรแต้มนะครับสูตรที่สามัคคีการนั่นเองงวดที่แล้วก็เข้าอยู่สามหก แต่เราจับไม่ได้ตัว นั่นเองเนาะเรามาดูสถิติก่อนก็ได้นะครับ ไอ้สถิติเขาเรียกอะไรนะ ตัวข้อสอบของล่างในคลิปนี้เลยนะครับ ข้างล่างออกอะไรมาไอ้ส่วนไหนที่เข้ามางวดที่แล้วเนาะ ปีที่สองของล่างงวดที่แล้วเนาะล่างออกสามหกเนาะมาดูกัดก่อนก็ได้ สามหกศูนย์นี้เข้าเนาะ ศูนย์นี้จะลุนะครับสี่สี่หนึ่งสี่สองไม่เอานะจะเอาเป็นสี่สองกับสี่สาม นี่ตัวนี้เข้าตัวนี้ไม่เข้ามันก็เลยไม่ได้ตัวนั่นเองนะครับ เด่นเข้าอยู่หนึ่งสูตรสูตรนี้จะลุ มาสองสูตรนี้ เลยไม่ได้ตัวนั่นเอง ปีที่สามของล่างมันจะแล้วเข้าอยู่สูตรนี้เนาะ สูตรนี้เข้า สูตรนี้ไม่เข้าสูตรนี้เข้านั่นเองเนาะ เข้าอยู่สองสูตรนี้นั่นเอง ปีที่สี่ของล่างงวดที่แล้ว มันออกสามหกนะครับข้างล่าง เข้าสูตรนี้เนาะ สูตรนี้ไม่เข้านั่นเองเนาะ เข้าหนึ่งสูตร สาม นี่ปรับตำแหน่งตรงนี้ เอามาใช้งานต่อ ตัวนี้พักงานไม่เข้าเนาะสูตรนี้เข้า นำไปใช้งานสูตรนี้เข้านำไปใช้งาน นี่พักงานนั่นเอง ตัวนี้เพิ่มตำแหน่งนี้ก็จะเป็นสามหกก็นำไปใช้งานเพราะว่ามันยังไม่ยื่นแปดตัวนั่นเอง อ๋อสิบสิบล่างเนาะอันนี้สิบล่าง เฮ้ยสิบล่างไม่ใช่ครบล่างเลยสิบล่างเข้าอยู่ สามสามสามเข้าอยู่เข้าอยู่ อันนี้เป็นตัวตรงเนาะ หกจะเข้าสูตรนี้สูตรนี้ ตำแหน่งนี้ทางนี้นี้หลุดพักงานนะครับยังไม่สามัคคีกันมา ล่างสูตรพิเศษ เข้า หลักสิบสามนะครับหลักหน่วย ออกสามหกเนาะ หกมาหนึ่งสูตรมาหนึ่งสูตรใช้สูตรนี้ นี้ปรับตำแหน่งนี้เป็นหกเนาะบวกเจ็ดนั่นเอง เอาตำแหน่งนี้แล้วก็บวกหนึ่งตำแหน่งนี้นั่นเอง นำอาจจะปรับใช้นะครับไปหาสูตรใหม่เนาะวันนี้จะปรับอันนี้เข้าไม่ต้องปรับไม่ต้องหาตัวนี้ ปรับแต่งเป็นสูตรใหม่ไม่ต้องหา ปรับปุ๊บก็กลายเป็นสูตรใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นสูตรเก่าตัวนี้จะเป็นใหม่ จะเป็นใหม่นั่นเองนะครับ การปรับคือเป็นเป็นการสูตรใหม่นั่นเองนะครับ ไม่ใช่แก้ไขมันเข้า ปรับหมายถึงสูตรใหม่ มันเอง อันนี้อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้สิบหกเมษายนอ๋อ มาดูงวดนี้กันนะครับ แต้มล่างงวดนี้จะเข้าต่ออีกแล้วไหมแต้มล่างเข้าดีนะครับติดติดกันมาหลายงวดแล้ว แต่จับไม่ได้ตัวเฉยๆนะครับงวดนี้ผมจะใช้ สูตร C เป็นสูตรหลักนะครับ สูตร D มาใหม่เอาไว้เทียบเหมือนกัน สูตรหลักสูตร C นะครับ ชนสี่สูตร หนึ่ง สี่ แปด เก้า สูตร D ชนสี่สูตรสอง ห้า แปดผมจะพิจารณา สามกับสี่สูตรนะ กับสี่สูตรสามกับสูตรนี้มาชนกันนะครับ นั่นเอง มาดูที่มาของสูตรก็ได้นะครับสูตร C เห็นกันแล้วนะใครติดตามทุกงวดก็จะเห็นกันแล้วนะ ในระยะยาวห้าสิบงวดผ่านนะครับมาลงมาแล้วก็จะหลุด หนึ่งงวดนะครับห้าสิบกว่างวดแล้วหลุดหนึ่งงวดเนาะ ไม่ลงสถิติมา มันเยอะนะสูตรหน้ากระดาษจะไม่มีที่ลงนะ เราจะ ถ้าหามาใหม่ก็จะเราจะเอามาเริ่มแรก เริ่ม งวดแรกงวดสองเลยว่าจะเดินต่อขนาดไหนไหนไม่เดินต่อแล้วก็โละทิ้งกันเองนะครับ นี่คือแม่สูตร สูตร C นะ สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ อันนี้สถิติหรือผลการคำนวณจะมาเอาลงไว้ตรงนี้นะ เขียนไว้ด้วย จะเข้าหรือหลุดเห็นกันทุกคนนะครับ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่นะครับงวดนี้ได้หกสี่หนึ่งได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ก็มาเขียนนี้เนาะ เจ็ดเก้าหนึ่งสองสี่สี่สองได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่เอ้ย สี่หกนี่ว่าเราเขียนผิดนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกตัวนี้จะเป็นหกนะครับ สี่สองตัวนี้จะเป็นหกเด้ สี่สามก็จะเป็นสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสาม นี่จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่สี่ก็จะเป็น เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาหก หกนี้จะเป็นอยู่ที่หนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่งไอ้หกมีหนึ่งตัวมีสองตัว หนึ่งตัวสองตัวสองตัวเท่าเดิมเนาะ ผมมีหนึ่งตัวสองตัว สองตัวนี้ไม่มีหกก็มีสองถูกแล้วโอเค ห้าดิ ห้ามีหนึ่ง มีสองเอาถูกอีก โอเค ตัวเลขมันอยู่ที่เดิม แล้วก็มาดูสูตรดีนี้นะครับสูตรดีสูตรดี ดีมาใหม่แล้วก็ ก็ลง ให้ชมเหมือนกันนะงวดที่แล้วเนาะแล้วก็ผ่านนะ นี่นะก็เห็นกันแล้วเนาะ แต่ทุกคนนี้จะแยกดูเนาะ ใช่แล้วตัวนี้มาสี่สูตรตัวนี้มาสามสูตรนั่นเองนะครับครับสูตรนี้เนาะ นี่ไม่สูตรดีนะ สูตรดีหนึ่งคำนวณได้สองสี่ห้าหกแปดศูนย์นะครับสองสี่หกแปดศูนย์เจ็ดตัวยังไม่ยืนแปดนะ สูตรดีสองศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดแปด สูตรดีสี่สูตรดีสามสี่ห้าหกแปดศูนย์หนึ่งสองสี่หกแปดศูนย์หนึ่งสองสูตรดีสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสองสามห้านะครับ ทีแรกก็มา ทำหกได้เก้าแต้มเก้าเนาะถูกอยู่ วันนี้ผมจะใช้สูตรนี้เป็นสูตรยืนเนาะ แล้วก็มาสี่ตลอด เทียบชนแล้วก็จะได้ แต้มแปดนะครับสามในสี่สูตรเนาะแต้มแปด เอาตรงนี้ต้องมาสามในสี่สูตรและสูตรนี้ก็ต้องมาสามในสี่สูตรนั่นเองเนาะ สามถึงสี่สูตรนั่นเอง แปดแล้วก็ แปดชนกันตรงนี้เนาะ แล้วก็สองเนาะสองสาม นั่นเอง สอง แต้มสองแล้วก็หนึ่งนั่นเอง หนึ่ง แล้วก็ศูนย์นะครับ นั่นเอง ห้า ก็มีแค่สองสูตรหกก็มีสองสูตร สามสี่เจ็ดแปดที่เข้าเข้ามาสองสูตรนี้เนาะคัดออกคัดออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วสี่ตัวนี้เนาะ ที่ แต้มคิดว่าน่าจะมานะครับ แล้วก็จับคู่สองตัวล่างด้วยสูตรแต้มได้ดังนี้นะครับแปดสองหนึ่งศูนย์อะไรบวกกันได้แปดก็แถวนี้นะครับ อะไรบวกกันได้สอง ก็แถวนี้อะไรบวกกันได้หนึ่งก็แถวนี้ อะไรบวกกันได้ศูนย์ก็อยู่แถวนี้ ถ้าสูตรเดินต่อสองตัวล่างก็จะอยู่ใน กลุ่มนี้นะครับในกลุ่มนี้ เอา เด่นล่างมาเทียบชนคร่าวๆก่อนที่เขาเดินมาในงวดที่แล้วนะครับ ที่แล้วเข้ามาหนึ่งสูตรหลุดหนึ่งสูตรนั่นเองเนาะ เด่นล่างวันนี้ชนอะไรนะ เด่นล่างสูตร A นะครับ สามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกแปดนะครับเราใช้ตัวนี้เทียบชน ในคลิปแรกของล่างเนาะ ให้ดูก่อนก็ได้อะ ในล่างในล่างที่เข้ามาในงวดที่แล้วเนาะเห็นกันแล้วเนาะในระยะยาว ระยะสามนี้เนาะ เขาเดินมาสุดหน้ากระดาษแล้วเด้หน้าข้างหลังเนาะ นี่แม่สูตรของเขาเนาะ หน้าสูตร A เนาะอืม ระยะยาวห้าสิบงวดผ่านนะ จับคู่ก็เดินปิดหลุดแค่งวดเดียวแล้วก็ชนเด่นก็ หลุดเพียงสองงวดนี้นะมัน มันสี่สี่สี่ตัวนี้ว่าจะปรับมาเป็นห้ามันปรับไม่ได้นะ หลุดสองงวด แล้วก็ไม่หลุดถึงสามงวดแล้วมันหลุดคนละตำแหน่งเลยปรับไม่ได้ว่าจะปรับเป็นห้า เขายังไม่หลุดอีกงวดหนึ่งก็เลยปรับไม่ได้มันเดินดีเนาะมันไม่หลุดสี่ตัว วันนี้ก็ ยกไปไว้หน้านู้นเนาะ ไว้หน้านี้แล้วกัน สามสี่ห้าหกแปดนะครับเดี๋ยวล่างวันนี้เราจับคู่รอคลิปต่อไปนะครับเพื่อจะมีการเสียเวลา สามสี่ห้าหกแปดนะครับสามสี่ห้าหกแปด อะไรติดสามสี่ห้าหกแปดวงไว้ก่อนเลยสามสี่ห้าหกแปด สามสี่ห้าหกแปดสามสี่ห้าหกแปดมันที่แล้วมันเข้าเนาะถ้าเราจับสูตรนี้สูตรเดียว เราจับสองสูตรหลุดไปหนึ่งแน่ สามสี่ห้าหกแปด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  สามสี่ห้าหกแปด ต้องติดมาหนึ่งถึงสองตัวเนาะ ของตัวล่างนะครับถ้าสูตรแต้มเข้าแล้วก็เด่นเข้าอีกนะครับเด่นเข้าอีกเด่น ของตัวล่างก็อยู่ในวงกลมนี้นั่นแหละครับเอาไปพิจารณาก่อนนะครับเป็นแรก ไปหาสูตรอื่นมาคัดให้มันเหลือน้อยลงนั่นเองนะครับ นี่ตอนนี้ ตอนนี้คืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าชุดเต็มนะครับล่างมาในนี้เนี่ยชอบตัวไหนก็ กลับตัวนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สูตรแต้มสองตัวล่างจับคู่สองตัวล่างจากสูตรแต้มก็ได้ตามนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ